สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นยามเช้าของวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้แอดเมศรัญญาก็ ปั่นจักรยานออกมาหน้าหมู่บ้านนะคะ ก็จะมาดูกับข้าวอะไรไปทานนะคะ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ร้านกับข้าวที่ แอดชอบทานก็ หยุดนะคะ วันนี้ ไม่ได้ขายกันหลายร้านนะคะ มีแต่ร้านที่เราไม่ชอบ วันนี้เราก็ต้อง ดูก่อนนะคะ ว่าจะไปทำอะไรทานดีนะคะ <laughs> เอ่อ เอ่อแอดก็จะปั่นจักรยานกลับเข้าบ้านแล้วนะคะทำคลิปกลับเข้าบ้าน ก็โทรศัพท์นะคะ พี่โทรศัพท์ก็เก็บข้อมูลยังไม่โอเคนะคะ เก็บได้นิดนิดเดียวนะคะ แล้วก็ดับไปเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า แอดปั่นปั่นไปแล้วก็ <laughs> มันดับไปก็ได้คลิปแค่ไหนก็คงแค่นั้นนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า เพราะว่า บางวันพี่โทรศัพท์แกก็จะ save ให้ได้ดีนะคะ บางวันก็ไม่ save นะคะ ไม่รู้ <laughs> พื้นที่มันเต็มนะคะ แอดก็พยายามล้างๆ ก็ทยอยล้างก็ แต่ว่า แอดก็ไม่รู้ว่าข้อมูลแอปอันไหน เพราะว่ามันขึ้น แอปมันเป็นพื้นที่ที่ใช้ ใช้งานมากที่สุดเลยนะคะ ที่แอดดูเนาะนอกนั้นมันก็แบบ ถ้า เอ็ม บี มันก็พื้นที่ไม่มากเนาะ แต่ถ้า จี บี อ่ะมันลูกบอกให้สังเกต จี บี มันพื้นที่เยอะ อันไหนลบได้ก็ลบออกเนาะ วันนี้อากาศครึ้มมากเลยนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะ ขนาดตอนนี้ <laughs> สายมากแล้วนะคะ เนี่ย วันนี้แอดก็สายหน่อยนะคะ เพราะว่า ตอนเช้ามืดนะคะ ตื่นมาแล้วไม่ไหวแน่นจมูกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนอะ อากาศมันชื้นนะคะ ก็แอดหายใจไม่ออก ก็ต้องพ่นยาเนาะ ไม่ได้เข้าไป หาใครนะคะ ก็ได้เข้าหาพี่ <laughs> ไปช่องพี่มานาแป๊บหนึ่งก่อนออกมาปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่า พ่นจมูกค่ะ เสร็จพอดี ก็รอที่จะมาปั่นจักรยานก็เลยเข้าไปหาพี่แกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าไม่ได้เข้าไปหาพี่แกเลยเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็สุขภาพ ไม่ค่อยโอเคนะคะ อากาศชื้นมากแล้วก็แน่นจมูก อากาศเย็นมากก็แน่นจมูกนะคะ แล้วก็ปั่นเลาะๆท้ายหมู่บ้านมาก่อนนะคะ ก็ลองลอง ลองปั่นแล้วก็ลองทำคลิปไปด้วยนะคะ ปั่นแล้วก็ลองทำคลิปไปด้วยว่า มันจะโอเคไหม ก็เลยแบบออกมาหน้าหมู่บ้านเนาะมาดูอาหาร อะไรกินก่อนเพราะว่ามันสายแล้ว ก็ไม่ได้นะเราก็ไปทำอะไรกินง่ายๆเนาะ แต่ก็ตั้งหม้อข้าวไว้ <laughs> ก่อนออกมาก็ เทียบหม้อข้าวไว้เนาะอยู่คนเดียวอะไรก็ได้ง่ายๆนะคะ ก็จะปั่น เข้าตามซอย สวนกลับเข้าบ้านเรานะคะ เหมือนเบรกมันค้างเนาะ มันดังเอียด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  บรรยากาศก็อึมครึมนะคะอึมครึมมากเลย เช้าวันนี้ แต่ก็ขอให้เป็นวันหยุดพักผ่อนที่ดีนะคะแล้วก็มีความสุขสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่หยุดพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ ก็อยู่บ้านก็ขอให้สุขกายสบายใจนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ โชคดีปลอดภัยนะคะ พักผ่อนอย่างมีความสุขนะคะ ก็สนาม สนามกีฬาอเนกประสงค์นะคะแวะหน่อย หวังว่าเช้านี้คงไม่เจอเพลงลิขสิทธิ์นะคะ จากนี้เนาะ ก็ช่วงนี้ช้ามากเลยนะคะเพราะว่าพอเราจะเลือกเพลงที่แบบไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วนะคะ มาลงใน วีซิงเนาะ ช่วงนี้แบบลิขสิทธิ์เพราะว่าพอเราเริ่มสร้างรายได้ได้แล้วอะไรเงี้ย พี่อยู่ก็จะดูเพลงที่มีลิขสิทธิ์มันก็จะขึ้นตัวแดง ตัวแดงก็ติดลิขสิทธิ์มันไม่สร้างรายได้เราก็ไม่อยากลงหรอกเนาะ พอลงมาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแล้ว ก็เสียเวลาไงเพราะเราก็ทำสร้างรายได้ไม่ได้ด้วย เราลงคลิปอื่นที่แบบ เพื่อนๆมาดูให้แล้วมันสร้างรายได้ได้ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ ก็เอาไว้ร้องเนาะเพลงอื่นก็เอาไว้ร้องเวลาแอดไลฟ์แล้วกันเนาะ ในไลฟ์สด มันก็ติดนั่นแหละลิขสิทธิ์เนาะ สร้างรายได้ได้ไม่ได้มั่งอะไรเงี้ย บางทีเราก็ต้องไปลบเอาเนาะในไลฟ์สดแต่แอดก็ยังไม่ได้เคยลบเลยนะ อันไหนมันขึ้นแบ่งรายได้มั่ง ไม่มีรายได้มั่งแอดก็ปล่อย เพราะว่าถือว่าเออร้องให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ มีความสุขกับการเอ่อสำหรับเอ่อคนที่มีความสุขกับการแบบชอบฟังเพลงอะไรเงี้ย แอดก็จะร้องให้ฟังเนาะ ก็ไม่เป็นไรหรอก มันสร้างรายได้ได้มั่งสร้างไม่ได้ได้มั่งก็ช่างมัน ก็ อากาศก็ ครึ้มนะคะ คาดว่าวันนี้ฝนตกแน่นอนก็ตกทุกวันนะคะช่วงเย็น แล้วก็เน็ตก็จะไม่ค่อยดี เน็ตก็จะไม่ค่อยเสถียรนะคะหมุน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 นะคะ ก็ลำบากในการ ดันสติกเกอร์เปลี่ยนร่างเนาะ มันหมุนกว่าจะได้แต่ละร่าง <laughs> กว่าจะได้แต่ละร่างนะคะ เออ เธอจะไม่บอกรักกับใคร ถ้าเธอไปดวงใจคงเหงาเศร้าเหี่ยว เหลือหนึ่งเสี้ยว เพราะเธอคนเดียวคือ ของหัวใจ อยากให้ รักสักคำบอกบอกย้ำซ้ำๆว่ารักเธอ ไม่เคยบอกใคร บอกไป ให้เธอ ว่ารักเสมอ รักเธอคนเดียว ไม่ได้เข้านะคะวันนี้ เข้าไปหาคุณยาย ก็สายนะคะวันนี้สายแล้ว จะรีบไปทำกับข้าวนะคะ จะได้ทานยาบูแพ้นะคะวันนี้ วันนี้สายแล้วคุณยายก็คงเข้าบ้านแล้วล่ะ โอ้ย ก็ ไม่มีอะไรให้ความสุขกับตัวเราเท่ากับการร้องเพลงนะคะได้ร้องเพลง เป็นอะไรที่เราชอบและเรารักนะคะ เราก็จะมีความสุขกับมันนี่ดูแต่ท้องฟ้าวันนี้ครึ้มมากเลยนะคะ แดดบ่มีเลยนะคะ บ้านกลางทุ่งนานะคะ บ้านกลางทุ่งนา ต้นตาล วันนี้ก็รถมาจอดในลาน ไล่คันนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดเนาะ ปั่นไปด้วยกันนะคะ ออกกำลังกายยามเช้า เงียบนะคะยังเงียบอยู่นะคะเช้านี้ดูรถนะคะรถเยอะเลยนะคะสองฝั่งฟากทาง เป็นวันหยุดเนาะ ไหนดีนะคะวันนี้ ก็ ไม่รู้ซอยนี้เราเข้าหรือยังก็ไม่รู้ นะแต่ละบ้านนะคะ รถก็จอด วันหยุดนะคะวันหยุดพักผ่อน สุขกายสบายใจนะคะอยู่บ้าน วันนี้เศรษฐกิจอะไรก็ไม่ดีเนาะ คนก็ไม่ค่อยอยากจะเดินทางไปไหนกันเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านกันละ ทำอะไรทาน อยู่กับครอบครัว มังกร มังกร ของแอดก็งามเหมือนกันนะมังกรเลื้อยดี อืม ชวาบชวาบชวาบ ว้าย <laughs> ขึ้นเนินนะคะขึ้นเนิน ข้างบนเป็นลอย ต้นไม้อยู่ข้างบน ก็ต้องต่อสายน้ำไป ก็เมื่อวานก่อน เมื่อวานก็ไปทำความสะอาด ข้างบนดาดฟ้าไว้นะคะไม่เคยออกไปเลยนะคะก็ เถา เถาวัลย์ <laughs> ขึ้นเลยนะคะ ตำรึงนะคะแม่มาขึ้นบนตึกเลย ดาดฟ้า ก็บ้านแบบคนโสดนะเนาะไม่มีใครอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยได้แบบ ออกไปทำอะไรเลย ตั้งแต่ช่วงมาทำ ช่อง YouTube ก็ไม่ค่อยมีเวลาจะได้เก็บได้อะไรบ้านเลยนะ เพราะคนเดียวเนาะ อะไรก็ได้ <sighs> ตื่นขึ้นมาทุกวัน ยังมีลมหายใจอยู่ชีวิตก็ต้อง ดำเนินต่อ <laughs> สวัสดีค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะร่มรื่น ไม่กล้าซูมไปนะคะ เพราะว่าท่านสมาชิกแกถอดเสื้ออยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวภาพแกออกไปไม่ไม่ไม่โอเคเนาะ เราก็เลย ไม่พาเอากล้องไปนะคะ เบนกล้องหนี ตอนนี้กี่นาทีแล้วนะที่โทรศัพท์เราก็ยังโอเคอยู่นะคะ พามานะคะ ชมบรรยากาศด้าน ด้านท้ายหมู่บ้านนะคะ ไม่รู้เพลงอยู่ตรงไหน ได้ยินเสียงเพลง กลัวติดลิขสิทธิ์น้องเหมียว น้องเหมียว แล้วก็พยายามไปห่างๆบ้านเพื่อนนะคะ ต้นไม้แบบร่มรื่นมากเลยวันนี้วันหยุดก็ เงียบกันนะคะยัง นอนกัน ไม่รู้เพลงอยู่ตรงไหนนะคะก็พยายามจะหลบเนาะ จะได้แบบไม่ไปติดลิขสิทธิ์นะ อืม วันนี้ก็ มีรถนะคะวันหยุดมีรถจอดนะคะเว้าที่แอดมาส่องแนวต้นตาลนะคะวันนี้บรรยากาศก็นี่นะคะดูนะ ฟ้ามืดนะคะวันนี้ ชมแนวต้นตาล ครึ้มมากเลยนะคะท้องฟ้า พระอาทิตย์ไม่ขึ้น ไปต่อนะคะ นี่ ก็เป็นซอย ออกซอยเมนนะคะซอยเมน ชมบรรยากาศสองฝั่งฟากทางนะคะ ซอยเมนอาคารพาณิชย์นะคะ ลุงเดชนะคะป่าต้มเข็มนะคะ มีบ้านร้างด้วยเนาะเสียดาย งามนะคะกระดังงา ทองอุไรออกดอกงามงามนะคะบ้าน บ้านคุณ ยายนะคะ ก็ยังเงียบกันอยู่นะคะก็ ยังไม่ตื่นนอนกันเนาะ ก็เข้าซอยนี้ เมื่อกี้น่าจะยังไม่ได้เข้านะ รถรับส่งนักเรียนวันนี้ดูดูรถนะคะ จอดสองฝั่งฟากทางเต็มเลยนะคะเพราะว่า เป็นวันหยุดเนาะ รถ แน่นเลยนะคะวันนี้ เข้าซอยนะคะ แม่ชอบบ้านหลังนี้ ทำดาดฟ้าสวยเป็นไม้นะคะสวยงาม เนิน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 นะคะ เนินสวัย เนินเนินเนินนะคะ ขอบคุณฟ้า ให้เธอมา เติมความรักความฝันในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่ฉันล้มลง ในวันที่ฉันร้องไห้ ยามเหงายามเศร้าเดียวดายเธออยู่ข้างกายเสมอ ขอบคุณฟ้า ที่ ได้ กัน วันนี้ขายอะไรจ๊ะวันนี้ ฮะ
แกงหัวปีใส่หมู
แกงหัวปีเหรอ
จ้า
อ๋อ น่าจะได้แล้วแกงหัวปี เนี่ย
กระท้อนน้ำเต้าน้ำเต้าเอาไหมน้ำเต้า ปัดมาใหม่ๆ
แกงแกงหัวปี
แกงหัวปีแต่ไม่ได้ใส่กะทินะ
ดีเลยเพราะไม่ชอบกินมัน
จ้า น้ำเต้ากระท้อนทรงเครื่อง
โทษขออภัยด้วยนะคะกล้องอาจจะส่ายไปนิดนะคะ แอดเมย์ก็หยุดหากับข้าวทานนะคะวันนี้ สี่หรือเปล่าคะสี่หรือเปล่าโอเคพอดี
จ้าสี่สิบค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ได้กับข้าวเช้าด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า ตอนแรกนึกว่าจะต้องไปทำอะไรทานก่อนมื้อเช้าก็สบายไปนะคะ ได้แกงเรียงแล้วนะคะ แกงเรียงหัวปีของชาวเหนือนะคะ เป็นคนเหนือหรือเปล่าคะแม่คะจังหวัดอะไรคะ
เชียงรายค่ะ
เอ้าว้าวอยู่ใกล้บ้านแฟนเลย อ๋อแต่มันเขตติดต่อเอ๊ะรู้สึกมันเขตติดต่อกับเชียงใหม่มั้งลำพูน
จ้า
ก็มันห่างกันแค่ไม่กี่ไอ้นี่เองอะ <laughs> ไม่กี่หลังคาเรือนเลยก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งละ
จ้าจ้า
อืม
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปก่อนแล้ววันนี้สายเลย ยังนึกว่ากับข้าวหมดแล้ว อ่ะ ใช่เบรกค้างอีกต่างหาก ตื่นสาย ดีเลยได้กับข้าวแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าแอดเมย์เนาะ ก็เดี๋ยว แวบทะลับทะลับทะแลไปตรงนี้เลยนะคะ ซอยนี้เดี๋ยวซอยนี้แอดไปมาหรือยังไม่แน่ใจ อ๋อไม่เป็นไร เอาอุ้ยนี่ค่ะดอกไม้ ก็มาโพนะร้อยแปดช็อปนะคะใกล้บ้านเลยวันนี้รถก็มาส่ง มาส่งขนมปังนะคะฟาร์มเฮานะคะ ก็แอดก็ เดี๋ยวปั่นเข้าซอยนี้หน่อยนะคะ ไปชมนกชมนกชมแนวต้นตาล ตรงนี้ก่อนนะคะ เฮ้ย ว้าว เมื่อวานไม่ได้เข้าเมื่อวานแบบรถเยอะนะคะรถเยอะมาก อืมอืมอืม เดี๋ยว สดชื่นนะคะดอกไม้ต้นไม้สวยงาม นี่จะเบรกค้างแน่เลย เบรกค้างหรือจานเบรกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ นี่คุณป้าต้องตื่นสายแน่ๆเลย แถวด้านล่างล่างหลังบ้านของแอดเมย์นะคะ มันก็จะเป็นแบบเป็นทุ่งแบบต้นตาลเยอะมาก ทุ่งนานะคะ แต่ว่าพอดีมันติดหลังคาบ้านนะคะ ส่องไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวไว้วันไหนแอดจะพาไป เดี๋ยว รอแฟนมาก่อนนะคะ จะชวนแฟนไปนั่งทานอาหารที่แนวดงตาลนะคะ ไปทานอาหารที่ดงตาลกันนะคะ ก็เป็นอาหารใต้เนาะแล้วก็ไปชมบรรยากาศ แนวดงตาลกันนะคะ <laughs> ก็อาหารอร่อยไม่แพงด้วยนะคะ ได้ไปชมบรรยากาศแบบ แนวต้นตาลเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะปั่น อ้อมย้อนไปเข้าทางด้านหน้าบ้านนะคะ เป็นซอยด้านหลังเนาะ ด้านหลังหมู่บ้านนะคะ ด้านหลังบ้านแอดเนาะ เนี่ยมันก็จะหันหลังชนกันอย่างเงี้ยนะคะ ผ่านด้านหน้าเนาะ ต้นไม้เยอะนะคะ ความรักความฝันในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่ฉันล้มลง ในวันที่ฉันร้องไห้ ดูที่กับข้าวกระจัดกระจายหมดแล้วนะคะ มันเจอเนินเจอเนิน โอ้โหแนวตาลโอ้โห เยอะเลยนะคะ นั่นแหละมันจะมีร้านอาหารดงตาลอยู่แถวนั้นนะคะ แต่ต้องจับถุงกับข้าวหน่อย พอเจอลูก ระนาด <laughs> โอ้ตาลนะนะคะนั่นแหละร้านอาหารมันจะอยู่ด้านนั้นนะที่ดงตาลเยอะๆอยากไปนั่งเนาะ เดี๋ยววันนี้วันอะไรวันอาทิตย์ ลูกไม่มาเนาะลูกมาก็ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวโอกาสหน้า ให้ลูก ยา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  เราก็มองก่อนนะคะว่า ไปได้ไหม ว้า ค่ะ หอพักนะคะอยู่ด้านข้าง ฝั่งนู้นก็เป็นหอพักนะคะ นี่แอดก็โค้งกลับรถนะคะนี่นี่มีร้านค้าของอ่ารับบัตรสวัสดิการด้วยนะคะคนละครึ่งนะคะ ตอนนี้ ก็ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะก็ ที่โทรศัพท์ก็ยัง บันทึกอยู่นะคะยังบันทึกอยู่ก็ ไม่รู้พี่แกจะหยุดบันทึกตอนไหนนะคะก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะถ่ายไปเรื่อยๆ ก็ปั่นจักรยานกลับบ้านนะคะ สองฝั่งฟากทางนะคะก็จะเป็นร้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้าร้านเสริมสวยนะคะร้านขายของนะคะ จิปาถะนะคะในหมู่บ้านกฤษณานะคะดูแนว สองข้างทางนะคะ ก็จะเป็นร้านค้า นี่ถนนเมนนะคะที่ผ่านหน้าบ้านแอดนะคะ ซูมภาพแบบไกลๆให้เห็นนะคะดูนะคะ หลังคาเรือนนะคะยืดยาวไปเลยนะคะนู่นนะ ท้ายหมู่บ้านเห็นดงตาลนั่นเลยนะคะสุดเขตนะคะ แต่ก็ยังมีเป็นซอยเล็กซอยน้อยนะคะ ซอยเล็กซอยน้อย ร้านค้านะคะร้านค้าตลอดแนวสองฝั่งปากทางเลยนะคะ ร้านคุณด็อกอาบน้ำหมาแต่ตอนนี้ย้ายไปเปิดด้านหน้า หมู่บ้านเนาะ นั่นนะคะเห็น สิงห์คู่นั่นนะบ้านแอดนะคะแอดเมย์นะคะอยู่ตรงนี้ก่อนถึงวงเวียนนะคะแอดก็จะไปอ้อมวงเวียนกลับเข้าบ้านนะคะกลับรถนะคะกลับรถ รถเราใหญ่มากนะคะต้องไปกลับรถนะคะเราแบบรักษากฎนะคะ นี่ก็ส่งนะคะเป็นแบบ ส่งบริษัทขายส่งนะคะยาคู่นะคะ รถเราต้องตามกฎระเบียบนะคะเราต้องมาวนวงเวียนนะคะ เรามาผ่านนะร้อยแปดช็อปนะคะ เพราะว่าวงเวียนเขามีให้รถกลับนะคะ เราก็ถึงเราจะเป็นรถเล็กเราก็ต้องรักษากฎระเบียบเนาะ นี่วนนะคะ วันนี้ไม่รู้น้ำปั่นขายหรือเปล่าอ๋อขายนะคะหวานหวานนะคะ หวานหวานน้ำปั่นนะคะนี่นะคะเออ ถึงหน้าบ้านแอดเมย์แล้วนะคะ อันนี้รกมากเลยนะคะหน้าบ้าน ก็รอนะคะรอรอจัดนะคะ ก็รอคนมาจัดนะคะ รอคนมาช่วยทำนะคะตอนนี้คนช่วยทำยังไม่มาเลยนะคะตอนนี้ หน้าบ้านแอดเมย์ โอ้รกมากเลยนะคะ ต้นมังกรนะคะวันนี้ออกดอกเออ เลื้อยสวยงามนะคะ ภูด่าง บางต้นก็ตายไปนะคะก็เดี๋ยว เอาไว้ให้นั่นก็ จะซื้อมาเปลี่ยนเนาะ นี่แอดลังเลลังเลอยู่ว่า ตอนแรกว่า จะกลับไปอยู่อ่างทองก็เลย ยังไม่ได้ลงต้นไม้เพิ่มเนาะก็ปล่อยมันไปก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ ตัดสินใจแล้วว่า จะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ สักพักหนึ่งนะคะรอดูสถานการณ์สักพักหนึ่งก่อนมีร้านส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ จากพ่อค้ามาจากร้อยเอ็ดนะคะส้มตำอร่อยมากนะคะลาบม้ามตก อ่าปลานะคะ ปลาดุกย่างนะคะหอมข้ามฝั่งมาเลยนะคะ ก็ร้านขาประจำของแอดเมย์นะคะอยู่ตรงนี้นะคะวันไหนเราขี้เกียจทำเองก็ซื้อทานนะคะด้านหน้าหมู่บ้านนี้เองนะคะ ก็ โอเคนะคะวันนี้แอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปนะคะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะของหญิงยามเช้าวันหยุดนะคะวันอาทิตย์ก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะก็ฝากติดตามชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้แอดเมย์นะคะตอนนี้แอดเมย์ก็เปิดสร้างรายได้เก็บเหรียญนะคะก็เป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆเลยนะคะร้อยเหรียญไม่รู้ กี่ชาติถึงจะเก็บได้นะคะก็บ๊ายบายจ้าก็ทำไปนะคะไม่เป็นไรนะคะกำลังใจยังมีอยู่นะคะไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายจ้ารักนะคะจุ๊บๆว้าว